เออร์โลใน patch ปัจจุบันยังเล่นได้อยู่ไหม สามารถกดได้ทุกเกมหรือเปล่า ควรเอามาเจอกับตัวอะไร และไม่ควรหยิบมาเจอกับตัวอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ
พี่
ครับ
พี่เอกดีวะพี่
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อ เออร์โลใน rank สูงอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะตัวมันเป็นฮีโร่ที่เอามาเล่นได้เฉพาะตัวอย่างเช่นเจอกับแวนคาเฟหรือว่าวิปนะครับผม หรือตัวขาตายอย่าง mage ตอนนี้ที่เป็น meta นะครับก็คือโกล่าถ้าเจอตัวพวกนี้เนี่ยเราสามารถหยิบมาเล่นได้หรือเอามาแก้มันได้นั่นเองนะครับ และเออร์โลเองเนี่ยจริงๆตัวมันยืน offlane เนี่ยค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับผมจากประสบการณ์เอกตอนกดเม็ดส้มนะครับตัวที่เออร์โลสู้ยากเนี่ยก็จะมีด้วยกันถึง 3 ตัวก็คือฟอเรนมาจ้าแล้วก็มูราดนะครับ ส่วนยีน่าฉีโอเมน ถ้าเรา trade ดีๆนะครับ เราสามารถชนะได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับแต่ผู้เล่นด้วยนะครับ เพราะเออร์โลเนี่ยยิ่งตีเร็ว ยิ่งดูดเลือดแรงนะครับ ตาม stack ด้วยทำให้เรา trade 1-1เนี่ยสบายมากเลยนั่นเอง ก็เริ่มเกมมานะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะเก็บ stack จากนกก่อนนะครับ ให้ได้สัก 3-4 เนี่ยแล้วเราค่อยตี creep นั่นเองนะ เพราะมันจะทำให้เราตีไวแล้วก็ดูดเลือดด้วยนั่นเองนะครับ และเกมเนี้ยผมยืนชนเล่นกับยีน่าซึ่งเจ้าเออร์โลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันสามารถที่จะยืน trade กับยีน่าในช่วงต้นเกมเนี่ยได้ดีมากๆเลย แต่เราต้องระวังในช่วงเลเวล4นะครับเพราะถ้าเราโดน combo ชุดหนึ่งเนี่ยเราตายได้เลยนั่นเองนะครับ และเหมือนเกมนี้ป่าเขาจะจบเลนล่างด้วยนะครับผมก็สบายๆนะครับผมรอมาครับ แล้วก็รอขวานสับแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้คือเขาหลบนะครับ แต่เราได้ creep นะ แล้วเราเคลียร์ปกตินะครับ ให้รีบเลเวล4เลยนั่นเองนะครับเออร์โลเนี่ยเป็นตัวที่มีดูดเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยนั่นเอง ซึ่งถ้าเราไม่ได้เอาใส่รูนดูดเลือดเนี่ยมันดูดเลือดประมาณ 30% เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เลือดหรือว่าเรามีทารอนมีดูดเลือดอะไรแบบเนี้ยดูดเลือดนี่คือ 50% ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าเออร์โลนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องกลับบ้านบ่อยนั่นเองเฮีย เสเล่นมวยอย่างนี้ใครไหว ตัวนี้แพ้ตัวไหนบ้างครับ แพ้ฟอเรน ก็ทรงๆกับฉี มันไม่ได้ชนะขาดนะ ทรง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 ครับทรงทรง กำลังไปนะยีน่าเวล3แล้วเว้ย พอเราเลเวล4แล้วนะครับ ให้เรานะครับเก็บ ultimate ไว้ลง carry อย่างเดียวนะครับผม เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ระวัง skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดูหน่อยดูหน่อย แวนแวนแวน
You have defeated an enemy. An ally.
ช็อตนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอกรอ skill 2เสร็จเนี่ย คือเรากด 1 แล้วก็กด 2 เนี่ย มันกันซีซีด้วยนะ ซึ่งไอช็อตเนี้ยคือผมพลาดเองนั่นเองนะครับผม เพราะว่าหิวไง ถ้าเกิดว่าผมรออีกแค่นิดเดียวเนี่ย ผมก็ได้2 kill แล้วนะครับ ก็ช็อตนี้ถือว่าพลาดไปนะ
Can you not get in my way? Just
ว่าแล้ว
once!
<laughs> ฮาคิ ผมมีฮาคิ <laughs> เกือบโดนเจาะระบบป่ามัน timing ล่างด้วย ต้องระวัง นี่ป่าอยู่นี่ มันตีได้อยู่นะเสสองสามตัวเอลขวาสามเส
Can I trust you? Sure.
แล้วก็เออร์เลอร์นะครับสามารถ trade กับฉลามเนี่ยได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ แต่ข้อแม้ก็คืออย่าให้ฉลามนะครับได้ stack จาก creep ด้วย หรือว่ามีครบ3 stack นั่นเอง ถ้าเกิดว่ามี2 stack เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นกับฉลามได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี3 stack เนี่ยเราจะ trade แพ้ทันทีนะครับผมก็วิธีการเล่นเนี่ยเราล่อฉลามให้มันไม่มี creep ก่อนนะครับให้มันมีแค่2 stack เนี่ยเราถึงจะสามารถชนะมันได้นะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับจริงๆคือถ้าไม่มีมวยมาเนี่ยเราก็อาจจะชนะได้นะแต่ก็มีมวยก็ดีครับเพราะว่ามัน2-2ไง แล้วคือใช้กระโดดนะ ผมอยากให้เอาแท่งกระโดดออกมากๆเลยนะ มันหงุดหงิดมากเลยนะแชทคือแบบมันกระโดดฝั่งเราอ่ะแล้วก็หนีได้ครับอันนี้คือแบบผมเจอบ่อยมากเลยนะ ก็ใครที่ประสบปัญหาพบเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่ามีแท่งกระโดดดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับผม
Why am I so sad all the time? You're unbearable!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อดทนไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในช็อตเมื่อกี้นะครับเอก skill 2ไม่โดนยีน่าแต่เอกโดน skill ยีน่าแทนเอกเลยตัดสินใจที่จะ ultimate หนีทันทีนะครับเพราะถ้าเราติดใบหรือโดน combo ยีน่าชุดหนึ่งเนี่ยเราตายได้เลยนะครับเพราะยีน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยในต้นเกม แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเอก skill ขวานโดนยีน่าเอกก็จะสามารถที่จะสวนเนี่ยชนะได้เลยนะครับเอกเลยบอกตลอดนะครับว่าฮีโร่เนี่ยจะชนะไม่ชนะเนี่ยมันอยู่ที่เหลี่ยมเราด้วยนะครับเพราะว่าตัวละครมันอาจจะทรงๆกันก็จริง แต่ถ้าเหลี่ยมเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยเราก็แพ้ได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าสู้ไม่ได้เนี่ยหรือคิดว่าแพ้เนี่ยใน fight นั้นนะครับให้ถอยมาตั้งหลักก่อน เพราะถ้าหากว่าเราพลาดตายเขาจะรวยนะครับและป้อมเราอาจจะเสีย พอป้อมเราเสียแล้วเขารวยเนี่ยเราอาจจะโดนกดเลนยันต้นยันท้ายเกมได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนะ สวย
รวบตัว
I am you.
รวบตัว
You're not me.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
เห็นไหมครับทุกคนใน fight เนี้ยเอกชนะนะครับผมเพราะว่ายีน่าเนี่ย combo เราไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่จะบอกเลยนะครับว่ามันอยู่ที่เหลี่ยมกันจริงๆนะครับถ้าเกิดว่ายีน่าเปิดก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงเพราะว่าเขา combo แรงและเราเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้เพราะติดใบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเปิดก่อน skill 1และก็ skill ที่2ของเราเนี่ยมันกัน CC ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ติดใบของยีน่าเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะชนะยีน่าแบบนี้ได้เลยนั่นเอง แรงปะล่ะมาดิแรงปะล่ะ <laughs> แรงปะล่ะ
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รวมตัว รวมตัว
มันแรงปะล่ะ โดดล่อให้โดดล่อไม่ต้องเข้านะ นั่นแหละเอาป้อม
Your team has destroyed a tower.
ยังไงหนึ่งโดดหนึ่งอาจจะหนึ่งฟิกได้ ยืนไหวกับสกัดไหว เล่นสกัดไหวตัวมันดูดเลือดเรื่อยๆพี่ไหวไหวตีกับสกัดไหว ไหวไหวไหวตีสกัดไหว เวลามันทุบอะเรากด skill หนึ่งหลบได้ด้วยนะรู้เปล่า
Has been defeated.
เวลามันกำลังจะทุบอะครับเราสามารถกด skill หนึ่งหลบได้ด้วยนะ
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
ในตอนนี้นะครับเราไม่ต้องกลัวยีน่าแล้วนะครับเพราะว่าเลเวลของเราและเงินของเราเนี่ยค่อนข้างห่างยีน่านะครับเพราะว่ายีน่าเนี่ยเขาพลาดโดน solo kill ให้กับเรานั่นเองเพราะเราได้ kill เขาและเราก็ได้ป้อมเขาด้วยนะครับมันทำให้การเงินเนี่ยค่อนข้างห่างแต่ถ้าเปลี่ยนกลับกันนะครับเอกโดนยีน่าและยีน่าได้ป้อมเนี่ยเลเวลเขาก็จะห่างและเงินก็จะห่างนะครับเงินเอกตามเนี่ยก็จะสู้ยีน่าลำบากนะครับก็ ถ้า ใครที่คิดว่า fight ไม่ไหวนะครับ1-1เนี่ยให้ ultimate เนี่ยหนีได้เลยนะครับการที่เราหนีไม่ได้ว่าแปลว่าเราแพ้เขานะครับเราแค่ออกมาตั้งหลักแล้วก็หาทางที่ชนะเขาใหม่นั่นเองนะครับผม
Onslaught. An ally has been defeated. Shut down. Enemy double kill.
โดดไปไหนเนี่ย เอ๊ะกระโดดแบบมือมันล่างไม่ไปอ่ะไอ้เชี่ยอันนี้ผมแบบทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Enemy ultimate. Shut down.
สวยเส
Double kill.
สวย
Mega Horde. You have defeated
โอ้ยเกือบตายเนี่ยมันต้องมีดาบนิมิเชอร์นะถึงเราจะสบายใจนะครับ ถ้าเรามีดาบนิมิเชอร์เราจะโดน combo ชุดหนึ่งไม่ตาย แต่เนี่ยดีว่าแบบเขา combo เอกไม่ตายด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
เกือบและเอก แม่ง max เอกเลยเหรอวะ
Your team has destroyed a tower.
แม่งโคตร เวอร์ มันเวอร์จริง เวลาเราใกล้ตายนะครับไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะเรามาดูดเลือด creep แทนนะครับเพราะเอาเลอร์เนี่ยดูดเลือดค่อนข้างแรงนั่นเองนะ
Been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย ฝากดู buff ฟ้าให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ปลดปล่อยอสูรทะเล เที่ยวอสูรทะเล ยังข้าได้
Enemy ultimate.
แรงๆกันไปขนาดมันมีดาบ Dimisher นะก็ยังโดนไง ออก damage เพราะว่าผมเอามาปิด damage แวนนะจริงๆมันก็ต้องมีดาบ Dimisher ค้อนก็ได้ครับหรือว่าเป็นสะท้อนก็ได้ครับ แต่ผมแบบออกของ damage มาเพื่อ max แวนไง คือแบบ1โดด1 flick 1สับตายถ้าเราโดดโดนตอนที่มันไม่ flick อะลงมาสับ1ตายแล้วคือเรามีแค่3ชิ้นอะแรงที่จริงมีแค่โอมิอาร์มก็พอแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมมาเพื่อแบบเก็บแวนนะครับแวนมันจะเล่นยากเพราะว่าเอก1โดดอะ1 flick 100% และถ้ามันไม่มี flick นะตายแน่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัว max นะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายเยอะนะครับแต่ damage เราเยอะแน่นอนนะ เราแบบเล่นเพื่อแวนไปเลยนะครับ
An ally has been defeated.
ตัวมัน เข้าสุดอะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
พี่เอกดีวะพี่
จริงน้อง
ทำให้หมดแล้วพี่ เลยเลย
สุดยอดมากเส
ไปคือ ยีน่าพี่โทษทีมารองเท้าผมเพิ่งเปลี่ยนว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
โอ้โห ฉลามเกือบนะฉลามอ่ะเกือบแวนเสีย flick ไปแล้วนะครับเห็นปะพอผมหนึ่งกระโดดอะแวนเสีย flick ทันทีเห็นไหมตัวเนี้ยเป็นตัวที่1โดด1 ulti เราอะ1 flick
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอกเลยแบบถ้ามันไม่มี flick มันตาย100%ผมบอกแค่นี้ ไม่ควรหยิบมาตอนเจอฟอร์เรนครับตอนเจอฟอร์เรนตอนเจอมาจ้าอะไรเงี้ยมันสู้ยากครับเจอฉี่อย่างเงี้ยสู้ยากตัวมันเป็นตัวเฉพาะครับมันหยิบไม่ได้ทุกเกมอยู่แล้วมันควรหยิบมาตอนเจอขาตายอย่างเช่นแวนคาเฟ่อย่างเงี้ยหยิบได้เลยแวนคาเฟ่เทลยอนขาตาย mage ขาตายหยิบได้หมดอิกกี้ก็หยิบได้หนึ่งโดดหนึ่ง flick เหมือนเดิมเป็นตัวที่ต้องเข้าสุดนะครับไม่ต้องกลัวนะตัวนี้สกอร์มันไหลอยู่แล้วเราขอแค่ carry เขาตายเป้าหมายเราคือ carry ไม่ต้องห่วงสกอร์ไม่ต้อง save score นะครับ
ถอย
คือแบบเราทำเพื่อทีมอะตัว for team จริงเพราะว่าถ้าเราโดดแล้วมันไม่เสีย flick หรือมันไม่เสียอะไรเลยอะเราจะเล่นยากตัวมันไม่ได้เก่งจน late game ขนาดนั้นนะ มันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอะคุณเข้าใจไหม เฮ้ยอะไรอะมันเล่นต่อด้วยอ้าว
You have defeated
สวยเส รับอยู่รับเสรับเสหน่อย ดีดีดีเอกมีเคียว3 วิเดี๋ยวดันต่อเอง สวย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 
Can I trust you?
ดูดูดเลือดดิอันนี้ผมไม่ได้ใส่รูนดูดเลือดนะดูดเลือดจาก passive
Ally has been defeated. Enemy onslaught.
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ววะ
Enemy double kill.
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย เสไม่ใช่แล้ววะ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
กลับไปกันบ้านก่อน
Who are you?
ป้อมในของเราถูกโจมตี
I am you.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
พี่
ครับ
Kill.
พี่ชาย
เออเล่าดิวะ
โจมตี
ผม เล่นไม่ได้ไงก็เลยให้พี่ละกันพี่แจ้งเกิดแล้วตอน
ได้เลยเสจัดไปอย่างนี้เราได้ dark แล้วนะ
ผมรับตัวเองให้พี่ได้เกิดครับ
เสียแหลกได้ dark จบได้คุ้ม
Slayer ให้ที
ลุยลุยลุย
เรื่อยๆเลย
ถอย
ครับพี่อะไรอะไรอะไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เช็คคุ้มข้างเลยใช่ปะโอเค แวนเดี๋ยวน่าจะมี flick แล้ว เดี๋ยวผมแบบหนึ่งโดดหนึ่ง flick อะเหมือนเดิมทุกคน
ตัว
หนึ่งโดดหนึ่ง flick รอแวนการ์ดก็ได้นะน้องรีบ
An enemy has been defeated.
ดี กลางไม่ต้องเคลียร์กลางไม่ต้องเคลียร์กลางไม่ต้องเคลียร์ ปล่อยปล่อยปล่อยลงไปเคลียร์ล่าง คุณป๊อกบาเออกลางกลางอย่าเคลียร์กลางจิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอกขีดจะได้เข้าสามทางอย่าเคลียร์ โอ้ เอาใส่ แวนฟิกเรียบร้อย เห็นปะ <laughs> หนึ่งโดดหนึ่งฟิกแต่ว่ามันฟิกไปแล้วก็คือตาย 100%
Ally has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกไปแล้ว super creep
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ ใส่รูนเจาะร้อยเลยครับไม่ผสมคีเลยมาจ้าแพ้อะไรแพ้ฉี่ฟาเรนครับฉี่ฟาเรนนะ very good แม็กแวนคือแบบตัวขาตายเล่นยากมากอย่างที่จะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่แม็กตัวขาตายนะครับไม่ว่าจะเป็นแวนยอนคาเฟ่ฟินิกวิปก็ได้นะเอ้ยฟินิกไม่ได้วิปได้แล้วก็เทลส่วน mage ก็จะเป็นคิกซี่ได้ลิเลียยากอย่าไปกระโดดใส่มันลิเลียมันพิ้ว พวก mage ก็กูล่านี่ตัวแพ้เลยกูล่านี่แบบแพ้ตัวแพ้เออร์เรลเลยเพราะว่าเออร์เรล skill 1กัน CC skill 2กัน CC ultimate ตอนกระโดด มันกันแค่ช่วงหนึ่งอะ คือถ้าเราลงมาเรากด skill 1อะมันแปะ ulti เราอะไม่ติด stun แพ้เลเตอร์ไม่ได้ <laughs> แพ้เลเตอร์แพ้เลเตอร์พี่ไม่ไหวไม่ไหวไปครับ MVP เล่นต่อเอ้ยไม่ได้คนที่ได้เหรียญเล่นต่อครับเอ้ยชนะไปต่อแพ้เปลี่ยนตี้ โอเค
ก็ในเกมนี้นะครับผมได้ 2 ดาวด้วยนะครับ และ damage ที่เอกทำไปเนี่ยทั้งหมด 27%แล้ว damage 23%นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับกับ Errol Off Lane นะครับ ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกด้วยละกัน ยังไงวันนี้เอกต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับนี้สวัสดีครับ